ครับพร้อมครับ
อ่าอยากจะสอบถามนิดหนึ่งว่าละครเรื่องเนี้ยบทมันแตกต่างจากสิ่งที่เราเล่นมามากน้อยขนาดไหน
แตกต่างไหมอะครับ ก็ยังคงตีเป็นมาเฟียเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าเอ่อให้ดูคือผมไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมัน spoil ไปหมด และกันเอาเป็นว่าผมเป็นมือขวาของมาเฟีย
อืม
นะครับเป็นมือขวาของเสี่ยบอยชื่อมิกกี้นะครับแตกต่างไหมมันจะมีมุมบางมุมที่ เราตัวนักแสดงเองแล้วก็คุยกับพี่กุ้งแล้วว่าก็จะพยายามให้มันไม่ได้เหมือนเดิมกับสิ่งที่เล่นเล่นมานะครับเพราะกลัวว่าถ้ามันเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวคุณก็จะติดภาพว่าเฮ้ย การเล่นแบบมาเฟียเนี่ยการเล่นเป็นมาเฟียหรืออะไรมันก็จะมันจะเป็นแบบเดิมต้องเสียงดังมันต้องดุอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามปรับให้มันแบบแตกต่าง มี character บางอย่างมีนิสัยบางอย่างที่จะเปลี่ยนออกไปอะไรเงี้ยวิธีการเดินวิธีการพูดวิธีการอะไรเงี้ยครับจะแตกต่าง
และการร่วมงานกับน้องมายล่ะครับเป็นไงบ้าง
เอ่อตอนนี้หลังจากที่เวิร์กช็อปกันมาครับอ่านบทกันมาแล้วก็คุยกันมาเนี่ยก็เรียกว่าก็ ผมค่อนข้างที่จะสบายใจและกันที่จะเล่นด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเก่ง
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะโอเคไว้วางใจให้แบบเออต่อบทกันแล้วก็เล่นด้วยกันไป มันก็จะพากันไปในทางที่ดีอะครับรู้สึกว่าสบายใจมาก
ล่าสุดได้ข่าวว่าได้ขึ้นปกนิตยสารละค่ะ
ครับผมขึ้นปกครับ ครั้งแรกครับ ปกเดี่ยวครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
เอ่อตอนที่ติดต่อมาก็ตกใจนะครับ ว่าจะเอาผมไปถ่ายจริงๆเหรออะไรเงี้ยเออก็ดีใจครับที่เขาเลือกเราอะไรเงี้ยตอนแรกเขาบอกว่าเออน้องเฟยครับมีลุคเอ่อถอดเสื้อนะ
อืม
เออมีถอดเสื้อนะ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะถอดเสื้อทุกลุค
อืม
เหมือนกันก็ไปถึงแล้วในราวเสื้อมีแต่กางเกง
ค่ะ
<laughs> ในราวเสื้อผ้าครับมีแต่กางเกงอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเลยฮะ
ถือว่าคืนกำไรให้แฟนคลับไหมคะ
คืนกำไรไหมอะครับก็เรียกอย่างนั้นก็ได้ครับเรียกอย่างนั้นก็ได้ใช่แต่ว่าก็เหนื่อยอยู่ครับกว่าจะ ออกมาตรงนั้นได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีช่วงที่แบบผมฟิตหุ่นถ้าจากเรื่องที่แล้วใช่ไหมพอฟิตหุ่นแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงพัก นึกออกไหมฮะพอพักปุ๊บเรากลับมาคืนร่างเดิม
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องกลับมาฟิตใหม่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
ได้เห็นกระแสตัวเองในโซเชียลไหมเพราะว่าแบบมีคนแชร์รูปเราสนั่นเลยอยากได้เราเป็นป้าป๊า
เห็น ป๊าป๊าเลยเหรอ
เอออยากได้ป้าป๊าที่ไม่ใช่ที่ที่ไม่ได้แปลว่า
ใช่ ใช่ก็ แด๊ดดี้ ที่ไม่ใช่พ่อเหรอเออก็ก็มีเห็นบ้างครับมีเพื่อนส่งมาให้ดูบ้างอะไรเงี้ยเห็นแชร์ใน Facebook อะไรเงี้ยครับก็เห็นแล้วก็ดีใจครับดีใจที่มีคนชอบ ใช่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน <laughs> ก็เขินๆอยู่ประมาณนึงเห็นคนแชร์แล้วคนก็จะแชร์แบบอุ้ยเสียวเสียว
เออเออ
เออ เออเออก็ดีครับดีครับสนุกดีครับ
ค่ะอ่ะอยากให้ฝากผลงานหน่อยครับเลย
ครับเรื่องนี้นะครับก็ฝากครับ Bad Ass Mate ครับห้าแม่บ้านถล่มมาเฟียนะครับผมก็เป็นหนังเรื่อง เป็นหนังเรื่องที่สองแล้วกันแล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมเล่นเป็นตัวเอกแล้วกันนะครับแล้วก็นานๆเนี่ยคนจะได้เห็นเฟยเล่นเป็นตัวแบบเป็นตัวนำสักทีหนึ่งก็ฝากไว้ด้วยครับก็เรื่องนี้เรียกว่าทำการบ้านกันค่อนข้างหนักนะฮะเรียกว่าการเขียน background ตัวละครก็หลายสิบหน้าเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เรียกว่าปั้นตัวละครกันแล้วเวิร์กช็อปกันค่อนข้างหนักหน่วงมากๆอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยจริงๆครับอยากให้ดูครับสนุกครับ
หนังสือซื้อได้ไหนคะหนังสือ
หนังสือครับได้ทุกออนไลน์ก็มีครับแต่ออนไลน์น่าจะหมดแล้วครับตอนนี้แล้วก็น่าจะตามหน้าร้านหนังสือทั่วไป
เออ ค่ะ
นะครับผมฝากด้วยครับ
โอเคครับ
อีกอีกนิดนึงค่ะนิดนึงขออนุญาตอัปเดตสถานะหัวใจค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ครับ โสโสดครับโสดสนิทเลยฮะโล่งครับตอนนี้ในไลน์มีแต่เพื่อนฮะ
อ๋อสาวที่คือนอกวงการนี่คือ
ใช่ ไม่ไม่ได้คุยแล้วครับตอนนี้โสดโสดแบบโสดสนิทเลยฮะ
อ่างั้นขออนุญาตเผยสเปคของพี่เฟยแล้วกันว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงคะ
สเปคอะครับก็เรียกว่าคนชิวๆแล้วกันคนชิวๆคือ มีช่วงหนึ่งที่เราบอกว่าเอออยากให้ทำ activity ด้วยได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสคือสเปคหลักๆตายตัวก็อาจจะเป็นคือหน้าตาดีไหมเราก็ ก็ประมาณนึงแหละเออแล้วก็ ผิวเนี่ยไม่ได้ติดว่าขาวหรือคือแทนหรืออะไรเงี้ยเราชอบคนผิวแทนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็จริงๆไม่ต้องเล่นกับเราก็ได้ใน Two Activity เพราะว่าถ้าเล่นกับเราหมดเนี่ยเรียกว่าน่าจะเหนื่อยเกินไปนะครับอาจจะเป็นแค่ support ให้เดินทางไปด้วยกันแค่นั้นพอ ใช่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 ชิวๆครับชอบคนชิวๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ